ลงไปบนพื้นกล้ำกลืนสุดเกินบรรยาย แผ่นดินที่เคยสดใสก็พลันกลับกลายเป็นมืดมน ที่ได้เคยเตรียมใจเอาไว้แท้จริงโหดร้ายเกินใจจะทนน้ำตาหลั่งรินไหลลง หัวใจสลาย
เมื่อเป็นจริงชีวิตคนเรายังไงต้องก้าวต่อไป ให้ ทรมานแค่ไหนหัวใจดวงนี้ขอสัญญา เราจะเดินไปคำสอนของพ่อด้วยไม่มีน้ำตา ผู้จะทำความดีให้มากกว่านี้รักและสามัคคีเป็นสาวา รังสบายใจ วันนี้ลูกเคย มา เมื่อไหน ที่จะพระกันเสมอ นั่นคือดาวแต่ว่า องมือจะปาจะลุกไว้ พวกเราจะไม่คุยพวกเรารักกันไปวันสุดท้าย เราจะเดิน
ท่านผู้ฟังกระจายแห่งไทยจังหวัดสุราจด้วยระบบ เอ็ม เก้าสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ เชิญท่านติดรับฟังรายการวิทยุข่าวคงห้าแชนสุข
ได้ทุกคนควรต้องรบและของเมตตาธรรมและการร่วมกันอย่างติดทั้งชาติไม่ว่าจะอยู่ภาคไหนก็ตามประเทศควรแสดงความอกใจความห่วงใยอาทรต่อคนไทยร่วมชาติล้นออกมาให้ประจักษ์แสดงออกเนิ่งเฉยเมื่อชาต่อข่าวที่พี่ทางทุกไปทุกวันพว่าผิดแล้วต่อไปเจนภัยต่อเมืองดำรัสพลังชราราช
มาได้สถานีวิทยุสี่จังหวัดใต้ร่วมดีเพื่อกาสัน
ฟังช่วงสันติสุขนะคะช่วงเดือนสามสี่ถึงช่วงนาฬิกานาฬิกาสถานีที่เครือข่ายเป็นคงในพื้นที่ภาคค่ะวันนี้กับทางสวทสถาค่ะ
ค่ะการค่ะทางเทคนิคนี้ปานดวิสิตและอำนวยการโดยวัดโนสมลีสินในสถานีวิทยุแห่งจังหวัดค่ะ
ค่ะเจอกันวันอาทิตย์เป็นวันอาทิตย์เดือนแล้วนะยี่สิบรอบนะสองวันที่อยู่กับคนนี้เวลาเลยดูมาว่าไทยค่ะก็จะเยี่ยมเอง
ค่ะ ซึ่งนะคะนั่นก็บริษัทนะแล้วก็ค่ะก็เพื่อลงต้นแสนจังหวัดในเราด้านกิจขึ้นมาเรานี้จังตูมีปัจจุบันนะคะการแล้วก็งานประจำปีนะคะเชิญกันมีถึงวันที่ห้ามีนาคมสองสองพันห้าร้อยหกสิบ
งานการ
นะคะ
มากบางวันนะคือปีนี้จัดกิจกรรมกันค่ะพูดถึงราวของเศรษฐกิจวันนี้ในรายการใต้สันติสุขเราคงนำเสนอเรื่องราวของการเสริมสร้างเศรษฐกิจที่ชายแดนภาคใต้มาฝากนะคะแล้วก็จะมีประเด็นจากชุมชนหนึ่งชุมชนที่จังหวัดนี้มีการรวมตัวกันเดิมในแรกเริ่มก็ธุรกิจครัวค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ปลามาตากแห้งเพราะว่ามีอยู่ในจำนวนและจะเพิ่มมูลค่าพอตากแห้งแล้วถ้านำขายไม่มีรูปแบบของบรรจุภัณฑ์เลยเนี่ยก็จะไม่สามารถสร้างมูลค่ามากขึ้นได้ก็เลยมีการใส่แบบเก็บได้นานปีเลยนะคะก็ช่วงแรกเรามาติดตามเรื่องราวของเมืองต้นแบบที่เรายังคงย้ำให้คุณผู้ฟังได้ทราบกันนะคะว่าเรื่องราวเรื่องนี้นั้นเป็นเรื่องที่เราทุกคนจะต้องมากันให้ได้มากที่สุดโดยเฉพาะสิ่งที่เรานำข้อมูลบริการสอบค่ะก็คือเท่านก็เมื่อวานได้ไปพูดคุยในที่ประชุมแนวทางประชาสัมพันธ์โครงการเมืองต้นแบบสามารถข้างยืนนี้นะท่านพูดให้หลายคนได้ฟังค่ะเพราะว่าเปิดงานที่เปิดให้นักเรียนนิติอาสาชุมชนนักประชาสัมพันธ์ฟังที่โรงแรมเดนเวียเบตงจังหวัดยะลานะคะก็ท่านในการไปเจอกับคณะในการลงพื้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาซึ่งยอมพันนั้นนะคะคณะผู้แทนที่ตั้งเมืองต้นแบบเดียมั่นมั่งยั่งยืนให้สามารถเดินหน้าหากเกิดขัดในข้อระเบียบกฎหมายก็จะ
ค่ะ ค่ะ โดยการลงพื้นที่เมืองต้นแบบอำเภอตรงจังหวัดยะลานะคะผู้แทนพิเศษของรัฐบาลก็มีความพึงพอใจในความร่วมมือของจังหวัดก็เป็นอย่างมากเลยที่ต่างให้ความร่วมมือกันเพื่อให้โครงการดังกล่าวสามารถเดินหน้าไปได้ถึงการเห็นความก้าวหน้าที่เกิดเป็นรูปธรรมนะคะไม่ว่าจะเป็นถนนเองจากพื้นที่กลางจนถึงพื้นที่ชายแดนที่มีความก้าวหน้าพิเศษความพึงพอใจและรับข้อเสนอโครงการต่างๆไปพิจารณาสำหรับการสร้างความเข้าใจให้เกิดกับพี่ประชาชนเพื่อเกิดการตื่นตัวแล้วก็เตรียมความพร้อมกับการพัฒนาดังกล่าวนั้นทางท่านค่ะท่านท่านเองก็บอกนะคะว่ามีความจำเป็นที่ทุกภาคส่วนต้องร่วมการหลักนะคะที่มีบทบาทตามรัฐมนตรีมกราคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า ก็ได้การอนุมัติให้สบตจัดประชาสัมพันธ์เพื่อสร้างความเข้าใจให้กับประชาชนแต่ในขณะเดียวกันนะคะทุกภาคส่วนสำคัญนะคะที่จะต้องเข้ามาสร้างการเกิดความเข้าใจกับพี่น้องประชาชน
ค่ะอย่างที่บอกว่าโครงการปีที่แล้วก็ดำเนินการอย่างเข้มข้นรุ่น สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะตอนนี้หลายคนอาจจะไม่ทราบในส่วนละเอียดว่าเอ๊ะตัวเราจะได้ประโยชน์จากโครงการนี้คะหรือว่าเราไม่ได้อยู่เมืองสามเหลี่ยมไม่อยู่ที่ลาสงไหนจังหวัดนราธิวาสว่าจะเป็นเพื่อนอีกจะจะมีส่วนได้ผลประโยชน์จะได้รับจากแบบนี้หรือเปล่ายังไม่ได้อยู่ในสามเมืองนี้แต่ว่าที่หนองจิกงานผลิตสกัดน้ำมันปาล์มนะคะปาล์มเราก็เอาไปขายที่นี่ได้
ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้นนะคะถ้าเกิดว่าหมากิจชนที่ได้รับการสนับสนุนอยู่ปัตตานีแล้วที่ปัตตานีมีปลาแห้งจำเหนือว่ามีต้องการของผู้บริโภคเป็นมากเราเนี่ยมีการแปรรูปเพิ่มเติมได้อีกเหมือนกันนอกเหนือจากในพื้นที่ของเราเองดังนั้นเนี่ยจะบอกว่าเกี่ยวก็คงจะไม่ได้เราทุกคนเกี่ยวข้องนะคะในด้านที่จะได้รับผลประโยชน์เองก็บอกว่าโครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการที่เป็นโครงการสำคัญในรอบหลายสิบปีที่ผู้รับผลประโยชน์พี่น้องประชาชนทุกครัวเรือนเลยนะคะในขณะที่นายสัมมูซอดีผู้ช่วยเลขาธิการและผู้อำนวยการสำนักสารสนเทศประชาสัมพันธ์สบตนะคะก็ก็บอกด้วยนะคะว่าบทต้องสร้างการรู้ในโครงการนี้เนี่ยให้กับพี่น้องประชาชนได้พวกต้องฝากประชาชนทุกท่านเลยนะคะอาจจะเป็นนักจัดรายการวิทยุจิตอาสาอปมชแม้แต่นักเรียนนักศึกษาในพื้นที่ก็ไปช่วยใจให้กับประชาชนได้นะคะทั้งภาษาเลยนะภาษาภาษามาลายูทุกสื่อค่ะเดี๋ยวนี้สื่อโซเชียลมีเดียก็มีความจำเป็นมีความสำคัญเหมือนกันนะคะประชาชนจะได้ใจกันมากขึ้นพร้อมกันนี้ก็ยังได้แสดงออกถึง
ค่ะ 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 ค่ะ
ความสำคัญในเรื่องของการขายของซอในพื้นที่ห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้มีอยู่เป็นแสนคนเลยค่ะแต่ละคนบอกต่อกันสิบคนก็เพิ่มการรับรู้เป็นล้านคนแล้วนะคุณผู้ฟังศักยภาพของแบบด้านของการประชาเนี่ยมีอยู่มากมายแน่นอนนะคะผู้นำท้องถิ่นผู้ใหญ่บ้านกำนันหรือว่ารักษาความปลอดภัยก็ถือว่าชาวบ้านมากที่สุดและเป็นทุนเดิมจากที่เราเคยนำเสนอเรื่องอื่นๆก็เพิ่มเติมเรื่องนี้ไปเด็กๆที่เรียนหนังสืออยู่ต้องหาข้อโครงการนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
จะไปโผล่อยู่ในข้อสอบของน้องนะจะได้บอกต่อกันด้วยอันนี้เราก็นำมาฝากกันเพราะว่าชุมแนวทางทำอย่างไรให้คนอื่นได้รับรู้เข้าใจว่าโครงการนี้เนี่ยเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนอย่างไรบ้างคะ
สามารถนำสารที่ได้รับนะคะไปในอนาคตใครที่ทำธุรกิจอยู่ก็อาจได้อนาคตไกลๆของเรานะคะว่าธุรกิจธุรกิจของเราจะได้ต้นแบบแห่งนี้นะคะก็เป็นข่าวดีๆที่
อืม ใช่ค่ะ
ต้องนำมาพี่น้องประชาชนประโยชน์แน่นอนค่ะ
เนื่องจากว่าอย่างโครงการหนึ่งที่มีการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษอันก็จะเพิ่มความข้นของความเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษแต่อย่างโครงการสามเหลี่ยมมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนเนี่ยจะเป็นลักษณะของการเพิ่มพื้นที่รับประโยชน์อย่างมากในช่วงนี้เราดูสารคดีใต้สันติสุขซึ่งวันนี้เป็นประเด็นเกี่ยวกับชุมชนเข้มเพื่อใต้สันติสุขไปติดตามรับฟังว่าอย่างอำเภอหนองจิกปัตตานีมีหนึ่งชุมชนที่ถือว่าเป็นการรวมกลุ่มกันเพียงแค่สมาชิกสิบห้าคนแต่ว่าก็สร้างรายได้หลายแสนบาทนะคะไปติดฟังกัน
ค่ะ
ส่งเสริมอัตลักษณ์สร้างความเข้าใจเรียนรู้ชายแดนใต้วิทยุใต้สันติโดยสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยห้าเขตหกสงขลา
ร้องไห้คราบน้ำตาใบแห่งความสิ้นหวังของประชาชนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ จากเหตุการณ์ความไม่สงบกว่าค่อยหายไป เริ่มได้ยินเสียงหัวเราะมองเห็นรอยยิ้มซึ่งเป็นรอยยิ้มแห่งความหวังหวังติสุขกลับคืนมาจะสามารถกลับมาดำเนินชีวิตตามวิถีที่เคยเป็นมา เมื่อชีวิตต้องดำเนินต่อไป สู้ปลุกเละค่อยเริ่มอีกหนึ่งตัวอย่างของความร่วมแรงร่วมใจเพื่อสร้างความมั่นคงตนเองครอบครัวและสู่ชุมชนกลุ่มของวิสาหกิจชุมชนปลาแห้งท่ายาลอต้นการทำธุรกิจส่วนครอบครัวประกอบกับได้รับสนับสนุนจากภาครัฐที่ต้องการให้คนในพื้นที่มีรายได้คุณภาพชีวิตที่ขึ้น สมาชิกจึงนำปลาไปขายตามตลาดแต่ส่งขายก็มีการตัดจึงสีน้ำไม่เค็มจนเกินไปเพื่อสุขภาพของผู้บริโภค ไม่ใส่กันเสียสร้างความคุ้มค่าให้ผู้ซื้อปลาตากแห้งใส่บรรจุภัณฑ์แบบสุญญากาศมีทั้งปลาเกล็ดขาวปลาหลังเขียวจำราคาเริ่มต้นถุงละสามสิบบาท วิสาหกิจชุมชนปลาแห้งท่ายาลออำเภอจิกจังหวัดปัตตานีแห่งนี้ก่อแต่ปัจจุบันได้รับการรับเครื่องหมายฮาลาล แสดงถึงความมั่นตั้งใจเข้มแข็งจนประสบความสำเร็จสร้างรายได้ให้สมาชิกหลายแสนบาท นายอาซันสาและรองประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนปลาแห้งท่ายาลอกล่าวด้วยความปลาบปลื้มใจว่าความสำเร็จของกลุ่มที่เกิดขึ้นเกิดจากตั้งใจที่จะสร้างรายได้ให้ชุมชนโดยได้รับความร่วมมือจากภาครัฐสนับสนุนให้ความรู้จนสินค้าได้รับมาตรเพราะหากลำพังการรวมกลุ่มชุมชนอย่างเดียวอาจไม่เพียงพอให้เร็วนักแต่ความภูมิใจที่คือได้เห็นสมาชิกในกลุ่มยิ้ม
ไม่ว่าจะเป็นความรู้ของอย.ของฮาลาลมีงานทำแล้วก็คือถึงยิ้มได้
จากสถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ทำให้ผู้ปรับกลุ่มขาดงานขาดรายได้แต่ในรวมสร้างเพื่อปลุกความนักสู้ชีวิตในตัว ความสุขยั่งยืนรายได้ที่มั่นคงจะขึ้นและจะเกิดอย่างมีประสิทธิภาพตามแนวทางประชารัฐเพื่อชนชาติเข้มแข็งสร้างความสุขที่มั่นคง
สถานีวิทยุกระจายเสียงประเทศจังหวัดชายแดนภาคติภาพนำหนังด้ามขวานสู่สันติสุข
ความไม่ใช่เรื่องแปลกสองศาสนาสร้างสันติสุขพื้นที่ปลายด้ามขวานไทยคงและมีความเราเข้าใจกันและกันแล้วสันติสุขจะคืนสู่จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างที่คนรอคอย
ร่วมสนับสนุนและความชายแดนภาคใต้โดยวิทยุแห่งประเทศไทยจังหวัดสตูล
คือแนวทางที่จะคืนความสันติสุขชายแดนภาคใต้
ความรุนแรงขัดแย้งปัญหาเหล่านี้จะไม่เกิดหากฝ่ายร่วมมือกัน
เข้าใจไว้วางใจและมีส่วนร่วมในกระบวนการเสริมสร้างภาพเพื่อความสันติสุขของไทย
และพัฒนาดีโดยวิทยุแห่งประเทศไทยจังหวัดสตูล
ศูนย์อำนวยการทหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ขอเชิญประกวดภาพถ่ายและวิปัสในหัวข้อเมืองต้นแบบสามอังคารยั่งยืน ชิงเงินรางวัลกว่า เก้าหมื่น บาทพร้อมเกียรติบัตรจากท่านเลขาธิการสบต สีสันชายแดนใต้กับเยาวชนรุ่นใหม่
สำหรับโครงการเมืองต้นแบบสามเหลี่ยมยั่งยืนในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้ภายใต้แนวคิดสานพลังประชารัฐผ่านการลงหนักของเมืองหลักได้แก่
เมืองจิก จังหวัดปัตตานี พื้นที่ยอดสามเหลี่ยม ที่เป็นเมืองต้นแบบเศรษฐอุตสาหกรรมก้าวหน้าผสมผสาน
จังหวัดยะลาพื้นที่สามเหลี่ยมตะวันตก พัฒนาขึ้นเป็นเมืองต้นแบบการพึ่งพาเองอย่างยั่งยืนเป็นหลักที่มีรายได้ส่วนใหญ่จากการท่องเที่ยว
เมืองสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส พื้นที่ฐานสามเหลี่ยมตะวันออก พัฒนาขึ้นเป็นศูนย์กลางการแกนเทศ
สารสนเทศและประชาสัมพันธ์สอบตเลขที่หกสิบถนนสุขยางตำบลสเตงอำเภอเมืองจังหวัดยะลา เก้าห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ ตั้งวันนี้จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายโทรศูนย์ เจ็ด สี่ หก เก้า ดาวน์โหลดใบสมัครและรายละเอียดต่างๆได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส บี แพค ดอท จี โอ ดอท ที เอช
ร่วมสื่อสารสร้างความเข้าใจ
ร่วมสื่อสารสร้างความเข้าใจของชาวในกาสันตุ
ชาวในราย สัน
สิบสี่นาฬิกากับห้าสิบนาทีนะคะยังคงอยู่ด้วยกันในช่วงเวลาของรายการใต้สันติสุขวันนี้กับทีมงานสวทสตูลค่ะเมื่อสักครู่คุณผู้ฟังได้ติดตามสารคดีใต้สันติสุขกันไปนะคะเรานำเสนอเรื่องราวของชุมชนเรียกว่าเป็นวิสาหกิจชุมชนกลุ่มหนึ่งนะคะรวมตัวกันหากคุณอยู่ในพื้นเราการรวมสระเรามาถูกเท่านะถ้าเราจะเริ่มต้นทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพียงพังเราคนเดียวแต่ถ้าคนมาช่วยเราอย่างคนบ้านใกล้เรือนเคียงเสริมเสริมสร้างเพิ่มให้กับเราได้นะคะในขณะเดียวกันเนี่ยภาครัฐก็จะเข้ามาช่วยอย่างที่วิสาหกิจชุมชนที่เราเสนอที่ปัตตานีวันนี้เมื่อสักครู่ที่คุณผู้ฟังได้ฟังเนี่ยเขาบอกชัดเจนพื้นที่ที่ปัตตานีว่าถ้าไม่ได้การช่วยภาครัฐที่เข้ารู้ขอมาตร
ค่ะ
ไงขอรองเครื่องหมายลานยังก็คงจะได้รับเครื่องหมายเร็วขนาดนี้ขายจริงจังเนี่ยสองปีถือว่าเร็วมากนะคะคุณสุภาพรและหลังจากนั้นเนี่ยก็เริ่มเป็นที่ต้องการมากขึ้นกำลังเป็นรูปผู้ต้องไปทอดเองเดี๋ยวกินเล่นก็ได้หรือจะไปเป็นขาดตายไป
ค่ะ แต่ อีกจริงๆแล้วเหมือนกับที่ชาวบ้านน่ะจริงๆแล้วเขาบอกว่าเริ่มต้นการขออย.ทำยังไงบางคนถ้าไม่มีในส่วนของหน่วยงานภาครัฐเข้าไปให้ความช่วยเหลือไม่ได้เข้าไปให้ความรู้เขาอาจเริ่ม จากจุดหนึ่ง สอง สามไปอย่างไรก็คือไปไม่ถูกเหมือนกันนะคะอันนี้ฟังที่ฟังดูแล้วก็มีกิจกรรมหรือว่ามี แบบนี้แล้วยังมีความรู้สึกว่ายังสเปะสปะยังไม่รู้ว่าขั้นตอนจะทำเริ่มจากอะไรดีก็ไปศึกษาในงานของ
ค่ะ ใช่เราที่ยังก่อนการจากก่อนค่ะ
ค่ะที่ชุมนุมกรกยะลานายเจษฎาจิตรัตน์ปลัดจังหวัดนะคะเป็นประธาน พร้อมด้วยนะคะการเกษตรยานี้ร่วมกับการสหกรณ์จังหวัดยะลา ด้านขบวนการในจังหวัดยะลาทุกก็หมายการสมาคมกรและในพื้นที่จังหวัดใกล้นักผู้บริโภคภาคต่างๆเครือข่ายสินค้าตั้งคุณภาพจังหวัดด้วยการกระจายรายได้ของหนุนเสริมการดำเนินกิจการของเครือข่ายเปิดตลาดกรโคออปมาร์เก็ตแห่งนี้ยังนำสินค้าของชุมชนจำหน่ายแล้วก็จะตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของทุกวันด้วยในพื้นที่และแวกใกล้ให้มีจุดซื้อขายสินค้าที่มีคุณภาพใกล้บ้านด้วยนะคะรวมทั้งเป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชนให้ยั่งยืนต่อไปก็
ก็ขอแสดงความยินดีกับที่ยะลาจะได้มีตลาดไปเลือกซื้อสินค้าเพิ่มมีสินค้าที่มาจากผู้ผลิตเองมาจำหน่ายเลยแบบนี้เนี่ยว่าราคาก็จะไม่คนเองไม่กล้าอย่างลองกองเนี่ยชื่อกันอยู่แล้วนะคะเพราะว่าไม่ค่ะที่ยะลาอย่างเดียวนะของใกล้ก็มาด้วย
ส่งด้วยค่ะ แล้วก็ส่งต่างๆให้กับพื้นที่ ทั่วๆทุกภาคเพราะว่าใครที่ต้องการสินค้าก็สั่งไป
อีกหนึ่งข่าวที่นำนะคะมีประเด็นหนึ่งที่อยากจะเล่าสู่กันฟังให้ทราบกันด้วยนะคะซึ่งเป็นข้อมูลจากพลเรือตรีสมบูรณ์รองพันสพที่สิบรายซึ่งได้รับการปล่อยตัวกลับบ้านปลุกน้อมเกล้าสอบตไปถูกตัวในข้อหาใช้วีซ่าผิดประเภทไม่มีใบอนุญาตทำงานแต่ว่าไปออกร้านแสดงสินค้าที่รัฐมาเลเซียเมื่อเดือนที่แล้วก็คือ ยี่สิบหก มกราคมนะคะในฐานะของตัวไปอยู่ที่รัฐมะละกาเพื่อที่จะดูแลพี่น้องประชาชนว่าบากหรือไม่เพราะอะไร ถึงเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นแล้วอะไรที่สอบต.จะสามารถที่จะก็ช่วยก็เป็นใหญ่ของสอบต.ห้าสิบคนไทยที่ถูกควบคุมตัวอยู่ที่มะลาหลอดเร่งประสานงานจบแล้วนะคะทางสอบต.ก็เดินทางไปรับกลับมาโดยประสานสถานเอกอัครกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียเร่งรัดการดำเนินคดีจนทำให้ห้าสิบคนไทยสามารถเดินทางกลับประเทศก่อนกำหนดรวมทั้งจ่ายค่าปรับเป็นเงินสองร้อยริงกิตจากเดิม หนึ่งพัน ริงกิตด้วยก็ถือว่าเป็นไงคะคุณผู้ฟังซึ่งในด้านนี้เนี่ยมีรายละเอียดเพิ่มเติมที่สอบต.หน่วยงานราชการของมาเลเซียในการสื่อสารสร้างความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนนะคะว่าประชาชนที่จะเดินทางเข้างานควรขออนุญาตออกราออกแบ่งสินค้าให้ถูกต้องจะได้ป้องกันเพราะความผิดในข้อหาประเภทเนี่ยไม่มีใบอนุญาตท่านจะมีอัตราโทษปรับสูงสุดไม่เกินหนึ่งและจำคุกไม่หกค่ะนี่ก็เป็นหนึ่งความช่วยเหลือต่อช่วยเหลือน้องข้อมูลต่างๆให้ครู่ในการเดินไปนะคะเกิดความผิดสามารถที่จะกระทำได้จำหน่ายสินค้าต่างๆเนี่ยนี่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีแล้วก็คงต้องขอบคุณไปยังสอบต.นะคะที่ทำตอนนี้ก็โล่งใจกันไปนะคะคุณผู้ฟังคะตอนนี้ช่วงท้ายรายการแล้วดิฉันฝากย้ำคุณผู้ฟังว่าตอนนี้เรามีรายการวิทยุเครือข่ายเพิ่มเติมขึ้นมาอีกหนึ่งรายการนะคะวันนี้ฝากติดตามกันทุกๆสถานีวิทยุเครือข่ายที่อยู่ในพื้นที่
ค่ะ ค่ะ
ผ่านการรับสัญญาณรายการทีมงานสวทสงขลาเป็นแม่ขาก็คือรายการสี่แยกข่าวกรมประชาสัมพันธ์ สิบหกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาติดกันได้งานสวทสตาฟ
ดิฉันสุภาพรชูทองค่ะ
ค่ะอำนวยการโดยนาวาหญิงสมาลีเสนผอสวทสตูลควบคุมเสียงโดยคุณปนดวิสารกิจนะคะเรานำรายการจากลาไปก่อนกลับมาเจอกันใหม่ช่วงนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอคุณคิดเห็นและข้อความที่ท่านให้เกียรติสารผ่านรายการ ใต้สันติสุข
ขอขอบคุณทุกสถานีที่รวมพลังสามัคคีเพื่อเสียงนอกจังหวัดชายแดน
ได้ทุกวัน เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที สิบห้านาฬิกา
และเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกา ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่าน
ขอความสุขสวัสดี จงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แผ่นดินลูกร้อนเป็นไฟ ปักใต้ที่เคยร่มเย็น ต้องเจอเห็น กลายเป็นข่าวร้ายชั่วข้ามคืน ทนรับกรรมต้องพบกับความขมขื่น เข้ามาหยิบยืนเข้ามาปล้นปืนเผาโรงเรียน ต่างคนต่างคิดระแวง ต่างแย่งชิงความเป็นใหญ่ หมาย จึงมุ่งทำลายกันและกัน ดับฝันอนาคตของไทย ด้วยไฟที่มันเผาผลาญ น้ำตาลูกหลานร่วงหยดลงบนพื้นดินไทย เผาไม้ ผู้ไปทำอะไรให้ช้ำใจ เขาทำไมถึงใจร้ายจึงกระทำกันได้ลงคอ เขาจะรบก็รบไป ทำไมเอาหนูไปเกี่ยวข้อง รำร้องด้วยใจเศร้ามอโรงเรียนหนูกลับคืน เอารงทำไม หนูไปทำอะไรให้ช้ำใจ
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยและเครือข่ายทั่วประเทศเสนอข่าวต้นชั่วโมงรู้เร็วรู้จริงเกาะติดทุกสถานการณ์
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง สิบห้านาฬิกากับนันทคมประสาทพรครับ พายุลูกเห็บพัดบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่จังหวัดได้รับความเสียหาย ยี่สิบหก หลังคาเรือน เจ้าหน้าที่เร่งให้ความช่วยเหลือ อีกสักครู่กลับมากันครับ
เสด็จมาเป็นราชันมิ่งขวัญชาติ บรมนาถหน่อเนื้อ พระกรุณาประจักษ์คือหลักชัย ชุบชูใจ ไพร่ฟ้า เหล่านาคร
ปวงข้าพระพุทธเจ้า น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล ถ้าเสด็จเสวยสวรรค์ราช ปกป้องราชทั่วฟ้า พระสกนิกรพร้อมใจเปล่งวาจา ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า รายการข่าวต้นชั่วโมง สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย
นี่นี่นี่พวกเธอ ฉันจะเลือกโดมเป็นประธานนักเรียน เขาล้อหล่อเนอะเนอะเนอะ ชายในฝันของฉัน
อิมทั้งสวยและรวย ปกป้อง เลือกใคร
ฉันจะเลือกคนความซื่อสัตย์และมีความรับผิดชอบ
รู้สิทธิรู้หน้าที่ สำนึกดี ร่วมพัฒนา
เพราะประเทศไทยไม่ใช่เพียงแค่กรุงเทพ เราจึงคัดสรรข่าวเด่นจากเครือข่ายกรมประชาสัมพันธ์ในส่วนภูมิภาคนำเสนอให้ท่านฟังทุกต้นชั่วโมง ทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสองจุดห้า เก้าสิบสามจุดห้า เก้าสิบเจ็ด และ หนึ่งร้อยห้า เมกะเฮิรตซ์ ในส่วนกลาง พร้อมทั้งสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ในส่วนภูมิภาคทุกแห่งทั่วประเทศ รับฟังข่าวจริง ข่าวสดใหม่ รับฟังข่าวต้นชั่วโมง ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย
พายุลูกเห็บพัดบ้านเรือนประชาชนในพื้นที่จังหวัดชัยนาทเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาได้รับความเสียหาย ยี่สิบหก หลังคาเรือน เจ้าหน้าที่เร่งให้ความช่วยเหลือ เจ้าหน้าที่ทหารกองร้อยรักษาความสงบที่สามรับผิดชอบจังหวัดชัยนาทลงพื้นที่อำเภอวัดสิงห์ อำเภอหนองมะโมง อำเภอหันคา และอำเภอเนินขาม เพื่อสำรวจพื้นที่ได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อน ส่งผลให้บ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหาย ทั้งที่พักอาศัยและโรงเรือนเลี้ยงสัตว์ รวมถึงความเดือดร้อนในด้านสาธารณูปโภค กระแสไฟฟ้าดับ เบื้องต้นพบบ้านเรือนได้รับความเสียหายในพื้นที่ สาม อำเภอ ยี่สิบหก หลังคาเรือน ประกอบด้วย อำเภอวัดสิงห์ พื้นที่ตำบลวังหมัน สาม หลังคาเรือน อำเภอหนองมะโมง พื้นที่ตำบลสะพานหิน สี่ หลังคาเรือน อำเภอหันคา พื้นที่ตำบลหนองแซง สี่ หลังคาเรือน ตำบลไพรนกยูง สิบห้า หลังคาเรือน ไม่มีประชาชนได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต ล่าสุดส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเร่งสำรวจความเสียหาย และให้ความช่วยเหลือต่อไป กระทรวงพาณิชย์สั่งจับตาราคาผักช่วงฤดูร้อน ห่วงผู้ค้าฉวยโอกาสปรับขึ้น พร้อมให้ดูแลปริมาณผลผลิตให้เพียงพอต่อความต้องการ นายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ กล่าวถึงแนวโน้มสถานการณ์ราคาสินค้าในช่วงฤดูร้อนปีนี้ว่า กระทรวงพาณิชย์จะติดตามสถานการณ์ราคาสินค้าอย่างใกล้ชิด เช่นมะนาว ผักชี และพริกขี้หนู ที่มีผลผลิตตามสถานการณ์น้ำ หากปริมาณน้ำน้อยจะทำให้ผลผลิตเข้าสู่ตลาดน้อยลง และมีราคาแพงขึ้น แต่ยืนยันว่ากระทรวงพาณิชย์จะบริหารจัดการผลผลิตให้เพียงพอต่อความต้องการของตลาด และดูแลราคาสินค้าให้อยู่ในราคาที่เหมาะสม ไม่ให้มีการฉวยโอกาสปรับขึ้นราคา เจ้าหน้าที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติและ ดี เอส ไอ เข้าตรวจสอบใบสุทธิของพระสงฆ์ภายในพื้นที่วัดพระธรรมกาย และไม่อนุญาตให้ผู้ใดผ่านเข้าบริเวณประตู ห้า และ หก
บรรยากาศบริเวณคลองหลวงเลียบทางเข้าไปยังพื้นที่ประตูหกและประตูห้าวัดพระธรรมกาย มีเจ้าหน้าที่จากกองบังคับการตำรวจภูธรภาคเจ็ดจำนวนสามกองร้อยจากจังหวัดราชบุรีเพชรบุรีและสุพรรณบุรีรวมทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนยังคงตรึงกำลังที่บริเวณปากทางเข้าเลียบคลองแอนตามคำสั่งควบคุมพื้นที่ตามมาตรา สี่สิบสี่ โดยเจ้าหน้าที่ได้นำแผงกั้นปิดทางเข้าออกไว้และอนุญาตเพียงเจ้าหน้าที่สามารถผ่านได้เท่านั้นส่วนสื่อมวลชนและบุคคลภายนอกไม่สามารถผ่านได้สำหรับสภาพการจราจรบริเวณถนนคลองหลวงในช่วงบ่ายนี้ค่อนข้างแออัดเนื่องจากบรรดาศิษยานุศิษย์และสื่อมวลชนนำรถยนต์ส่วนตัวมาจอดเรียงไว้ที่บริเวณริมถนนเป็นจำนวนมากทั้งนี้เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติและกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ ได้เข้าทำการตรวจสอบใบสุทธิของพระสงฆ์ด้วยแก้วเจ้าจอมจรัสมีรายงาน
ขนส่งจังหวัดเชียงใหม่จัดประมูลป้ายทะเบียนรถเลขสวยเป็นวันสุดท้าย หลังจากวันแรกมียอดประมูลรวมกว่า แปด ล้านบาท
ที่ศูนย์ประชุมนานาชาติเอ็มเพรส